ครับวันนี้เช้าเช้า ของวันพระ ธรรมสารณะ ก่อนไปไปบัติหน้าที่มาถ่ายเอากล้วยก่อนนะครับ พอถอดปลีออกมาแล้วนะครับ เชิญนับลูกเองนะครับแล้วแต่บุญบารมีไขมัน กล้วยมงคลนะครับ เพื่อเป็นโชคมงคล จะพาให้เฮงๆรวยๆเด้อ หายากนะครับไม่ใช่มีใคร จะได้เห็นง่ายๆกล้วยที่เพิ่นออกลูก กลางลำต้นเยี่ยงนี้ ดีไม่ดีไม่เห็นนะครับถ้าบุญไม่มี ขอโชคมงคล อย่านับจำนวนลูก ไปเสี่ยงโชคขอให้ได้โชคมงคล เฮงๆรวยๆเด้อจะได้ดัง สนั่น รั่น ซอยเลยนะ แม่ธรณีเจ้า ตะปีเอ้ย สาธุสาธุ ขอบันทึกไว้นะครับ